ทุกคนครับแม็กมีเรื่องสงสัยว่าพุทราที่ทุกคนเห็นอยู่ในคลิปเนี่ยมันเรียกว่าพุทราช็อกโกแลตหรือว่าพุทราจีนกันแน่ครับคือแม็กพยายามหาข้อมูลมาเยอะมากนะครับว่าพุทราช็อกโกแลตเนี่ยคืออะไรพุทราจีนคืออะไรแล้วตามอินเทอร์เน็ตนะเขาก็บอกว่ามันคืออันเดียวกันสรุปแล้วมันคือพุทราอะไรกันแน่ครับเดี๋ยวเอาไปให้แม่ลองกินด้วยเดี๋ยวแม็กจะหลอกแม่นะว่ามันคือพุทราเน่าพุทราจีนหน้าตาเป็นไง
มันจะสีออกเหลืองๆหน่อยอ่ะ
เหลืองๆเขียวๆตูดจะแหลมๆใช่ไหมพุทราจีนเนี่ยแต่ที่หนูไปหาข้อมูลมานะพุทราช็อกโกแลตนี่ก็เป็นพุทราจีนเหมือนกัน
อ่าฮะ ใช่
หนูงงมากเลยไม่รู้อันไหนพุทราช็อกโกแลตหรืออันไหนพุทราจีนกันแน่
พุทราเน่า เน่ามันเน่าไม่ต้องมาหลอกเลย
<laughs> พุทรา ช็อกโกแลตหรือพุทราจีนคือพยายามหาข้อมูลมาเยอะมากครับไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรจริงๆนะว่าพุทราจีนหรือพุทราช็อกโกแลตปกติเราที่เรากินน่ะพุทราจีนมันจะตูดแหลมๆใช่ไหม แต่อันนี้นะฮะนี่เป็นอย่างนี้นะฮะนี่คือหน้าตามันเหมือนพุทราที่มันจะเน่าแล้วปะ <laughs> เดี๋ยวเอาไปลองให้แม่ดูนะให้แม่ลองกินดูนะฮะว่าแม่รู้จักเปล่าพุทรานี้นะครับเชื่อว่าแม่ไม่เคยกินแน่นอนเพราะแม่เขาไม่ค่อยกินพวกผลไม้อะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวไปให้แม่ลองดูนะว่าเขาเคยกินหรือเปล่าพี่ใครเคยกินบ้างครับพุทราช็อกโกแลตครับข้างในมันมีช็อกโกแลตหรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูกันครับ คุณแม่
ดูสับปะรด
ไหนไหนเราไปทำอะไรมาน่ะ
เนี่ย
เฮ้ยทุกคนเสาวรสเราออกลูกแล้วอุ้ย อันนี้ปลูกยากมากเลยนะครับเสาวรสพันธุ์ไทยนุงนะฮะเสาวรสหวาน โอ้มีลูกแล้วดีใจมากเลยนี่ปลูกมาเป็นปีแล้วนะแม่ <laughs> ปีนึงอะ
ปีนึงแหละปีนึงพอดี
แล้วไม่ใช่ว่าจะขึ้นด้วยนะขึ้นยากมากครับแล้วมาขึ้นตรงไหนรู้ไหมบอกเกอะ <laughs> อร่อยเลย
ไม่ใช
ขึ้นหลังบ้าน่
มันเป็นท่ออะไร
อ๋อนี่มีดอกด้วย นี่ดูดิ
ดอกก็นี่
แล้วดอกขึ้นอยู่บนต้นอะโวคาโดนะฮะทุกคนนี่อันนี้ต้นอะโวคาโดนะครับแล้วก็โอ้โหต้องปลูกทิ้งปลูกขว้างอย่างนี้นะทำให้สวยๆไม่ขึ้นนะฮะ <laughs> ปลูกเนี่ยลองทิ้งไว้ดูทุกคนออกลูกแล้วออกลูกเยอะด้วยนะเริ่มเต็มแล้วนะฮะเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะเสาวรสนะครับ บ้านใครมีปลูกบ้างเสาวรสหวาน พุทรา เน่า
พุทราเน่า เอามาให้กินทำไมมันเน่า
<laughs> ลองไหมล่ะลองไหม
ไม่ร้องไม่กินมันเน่า
<laughs> มันไม่ได้เน่าแม่เห็นสีน้ำตาลนี่ไหม มันคือพุทราช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตไม่กินเดี๋ยวจะไปหาหมอไม่ชอบกิน
กัดออกมาแล้วมันจะเป็นช็อกโกแลตเลยนะ
เธอ
เอาเคยเห็นหรือเปล่าล่ะพุทราที่มันเป็นช็อกโกแลตอะ
ไม่เคย
ก็นี่ไงพุทราที่กัดเป็นช็อกโกแลตแบบเยิ้มออกมาเลย
มีอะ พุทรามันต้องสีเขียว
<laughs> คิวหนูหลอกปะ
หลอกเน่าแน่นอนนะเนี่ยสีอย่างเงี้ย
<laughs> เดี๋ยวหนูบอกก่อนอย่างนี้คือแม่เคยเห็นพุทราจีนไหม
เคย
พุทราจีนหน้าตาเป็นไง
มันจะสีออกเหลืองๆหน่อยอ่ะ
เหลืองๆเขียวๆตูดจะแหลมๆใช่ไหมพุทราจีนเนี่ยแต่ที่หนูไปหาข้อมูลมานะพุทราช็อกโกแลตนี่ก็เป็นพุทราจีนเหมือนกัน
อ่าฮะ ใช่ อืม
หนูงงมากเลยไม่รู้อันไหนพุทราช็อกโกแลตหรืออันไหนพุทราจีนกันแน่
พุทราเน่ามันเน่ามาตันเน่ามันต้องมาหลอกเลย
<laughs> คนเหนือเรียกว่าอะไรนะ
มาตันเน่า
บัตันยังไม่ทันเน่า
บาตัน
<laughs> เดี๋ยวมาลองชิมกันดูนะฮะให้แม่เลือกก็ได้ ไหนลองหยิบสักลูกนึงดิอยากกินลูกไหน
อันนี้มันต้องเน่าป่ะสีอย่างเงี้ย
แม่เอาสีเขียวก็ได้ถ้างั้นสีเหลืองๆก็ได้ เดี๋ยวหนูเอาสีดำๆอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวหนูเอาสีดำๆแบบนี้นะฮะไหนที่มันดูเป็นช็อกโกแลตหน่อย
นี่นี่นี่
แหม ชี้เลยนะ
เออนี่ไม่ใช่
นี่
เอออ่ะ
นี่ ดำทั้งลูกเลยแบบนี้นะฮะเรากัดพร้อมกันไหมล่ะ
อ่ะ
พร้อมกันนะ หนึ่ง
เน่าเน่าแน่นอน เน่า
<laughs> แล้วของแม่
ดี
แน่ใจนะ
แน่ใจ
มาดูหนึ่งสอง
สองสาม
สาม
อืม
เป็นไง
ล้ำ
<laughs> ดูเนื้อดิดูเนื้อดิเห็นไหมเนื้อมันจะฟูๆคล้ายๆกับเนื้อแอปเปิลครับเป็นฟองน้ำเห็นไหมแม่ลองกัดให้ถึงเม็ดเม็ดมันน้อยมากเลยนะ
เนาะ เหรอ
ใช่แหมไม่มีช็อกแน่ดูดิ <laughs> เม็ดหายไปเลย
<laughs>
<laughs> ไหนไหนดูเม็ดสิ คือปกติพุทราเม็ดมันจะใหญ่มากใช่ไหมดูดิ
อืม นี่เดียวเนาะ
นี่เม็ดอยู่นิดเดียวนะฮะ
นิดเดียว
นะ รู้ไหมโลนึงเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้
พุทราทั่วไปโลเท่าไหร่
10 บาท
<laughs>
20 บาท
พุทรานี่โลเท่าไหร่รู้ไหม มีตั้งแต่200จนถึง400 บาทต่อโล
โอ้
<laughs> แล้วอร่อยไหมล่ะ
อร่อย
หวานไหม
หวาน
หวานกรอบอร่อย
เนื้อกรอบอร่อยอันนี้เน่าแน่นอนสีอย่างเงี้ย
มันเป็นช็อกโกแลต
เฮ้ย กัดเนี่ยไม่เห็นมีเลยช็อกโกแลตอ่ะ
ดูนะดูนะหนึ่งสองสาม
เนื้อมันขาว อ้าวมันทำไมดังกรอบๆอันน่ะ สีนี่ล้ำก่อน
อร่อย
จิ้มมาหน่อย
เอาชิ้นใหม่เลยแม่เอาชิ้นใหม่เลย เอาลองเนื้อ
อันนี้นะ
น่ะหาข้ออ้างลองชิมอร่อยอะสิ
อร่อย อืม
เป็นไง
อร่อยกว่านี่หน่อย
หวานอร่อยกรอบมากฮะไม่มีเปรี้ยวเลย เอาเนื้อปูมากเม็ดนิดเดียวเองมีใครเคยกินบ้างครับ ลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะนี่พุทราช็อกโกแลตเดี๋ยวแม็กไปหาข้อมูลให้แล้วกันว่ามันมีแหล่งที่มายังไงมีต้นกำเนิดอะไรยังไงอยากรู้ไหม อยากลองปลูกเหมือนกันนะเนี่ยเนาะ
ไปซื้อมาจากไหนเนี่ย
ฮะ
ซื้อมาจากไหน
สั่งมาจากจีน
เหรอ
นะครับ สวยมากเลยนะพุทราช็อกโกแลตครับเดี๋ยวไปดูข้อมูลกันดีกว่านะฮะ
เอาเม็ดมันไว้ปลูกได้นะ
น่าจะได้นะเนี่ย ลองเพาะดูฮะ
เพาะเม็ดมัน
ทุกคนแม็กรู้แล้วครับคือพุทราจีนเนี่ยมีแหล่งกำเนิดมาจากประเทศจีนครับในประเทศไทยก็ปลูกกันเยอะมากนะครับเขามีหลากหลายสายพันธุ์เลยครับแต่ละสายพันธุ์ก็จะมีชื่อเฉพาะตัวนะครับอย่างที่แม็กกินวันนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตครับมีสายพันธุ์นมสดจัมโบ้แอปเปิลบอมเบย์น้ำผึ้งหรือว่าสาลี่ครับมีใครเคยกินสายพันธุ์ไหนบ้างครับ พุทราเนี่ยไม่ได้มีแค่อร่อยอย่างเดียวนะครับวิตามินเนี่ยเยอะมากทุกคน A C แคลเซียมฟอสฟอรัสวิตามิน B2 B3 B1 โอ้โหเยอะมากครับเดี๋ยวแปะให้เอา stop อ่านกันเอาเองสรรพคุณเขาก็เยอะไม่แพ้วิตามินเลยครับช่วยบำรุงผิวพรรณทำให้หลับสบายบำรุงเลือดบำรุงสมองบำรุงตับบำรุงม้ามบำรุงไตบำรุงหัวใจบำรุงสายตาบำรุงกระดูกโอ้โหยังไม่หมดอีกนะทุกคนมีอีกเยอะครับเดี๋ยวแปะให้เลย stop อ่านเอาปับใครจะไปรู้นะแค่พุทรานะฮะลูกเล็กๆผลไม้เนี่ยโอ้โหสรรพคุณดีมากครับปลูกไว้กินกันเองที่บ้านก็ได้นะทุกคนนะใครที่ชอบคลิปของแม่กับแม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราทั้งคู่ด้วยนะครับคลิปหน้าจะพาไปรู้จักสมุนไพรอะไรผลไม้อะไรหรือว่าอาหารพื้นบ้านอะไรรอติดตามชมกันนะครับ